รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย WA Care ห่วงใยเคียงข้างคุณสสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ สุขภัณฑ์โตโต้ยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมด้านความสะอาด กฤษณะทัวร์ยกล้อส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลสัปดาห์นี้ไปลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์ Friendly Design หรือการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อคนทุกวัยและทุกสภาพร่างกายในแหล่งท่องเที่ยวสายมูชื่อดังของเมืองแปดริ้วกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราคุณไมตรีไตรติลานันท์และพลตำรวจเอกสมชายวานิชเสนีผู้ก่อตั้งอุทยานพระพิฆเนศปางยืนองค์สำริดสำเร็จสมปรารถนาที่มีขนาดสูงใหญ่มากที่สุดในโลกตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ผมอยากจะนำเรียนนะครับ องค์ข้างหลังนี่เลยครับ องค์พระพิฆเนศองค์ยืนที่
โอ้โหนี่ฮะ
ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
สูง 39 เมตร
เดี๋ยวนี้ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเหรอครับ
เนื้อสำริด ในโลกเลยครับ ท่านไปดูเลยครับไม่มีองค์ไหนใหญ่เท่านี้ละ
โอ้โหนี่ ที่อันดับหนึ่งในโลกอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่เลย
ฉะเชิงเทราไอ้ตอนนั้นทำไมคิดไงมาสร้างพระพิฆเนศปางยืนอย่างนี้ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเราผมเป็นนายกสมาคมชาวฉะเชิงเทราเมื่อปี 2549 50 เราก็สร้างหลวงพ่อโสธรขึ้นมาก็เรียกรุ่นทองประธานเราก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งก็มาทำสาธารณประโยชน์ให้กับบ้านเกิดคิดกันไปคิดกันมาว่ามาสร้างพระพิฆเนศเพราะว่าพระพิฆเนศเป็นสากลที่ประชาชนทั่วโลกนับถือจึงมาหาที่ที่ยังไม่เจริญนะตอนนั้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยที่นี่ก็เป็นรกๆป่ารก
อ๋อเป็นสวนป่าเลยนะ
เป็นป่า
อ๋อ
ๆแล้วเราต้องการจะมาพัฒนาที่นี่ให้เจริญเพื่อจะพัฒนาอาชีพของชุมชนเพราะเราก็เลยมาสร้างพระพิฆเนศปางยืนเนี่ยปางยืนที่เราไปคัดเลือกมานะครับจะเห็นว่ามือหนึ่งท่านจะถือมะม่วงมะม่วงก็ของแปดริ้วมือหนึ่งก็มะม่วง
อ๋อมะม่วงแปดริ้วนะว่า
ของดีโอ้นี่
มะม่วง
อร่อยที่สุดในประเทศไทย
อีกมือหนึ่งก็กล้วยข้างหลังก็จะเป็นขนุนนะอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอ้อยสี่อย่างเนี่ยตรงกับ
อ๋อ
อาชีพของชาวแปดริ้วนะเกษตรกรรม
การเข้าถึงได้นี่ต้องขอบพระคุณทางจังหวัดฉะเชิงเทราฮะ
นี่ครับทางลาดครับครับ
ที่นี่มีครบเลยนะท่านผู้ว่าฮะ
ครบครับ
นายกครับนี่มาที่จอดรถแต่ที่รถเดี๋ยวต้องตีเส้นเพิ่มเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ครับ
อนาคต
เดี๋ยวไปปรับปรุง
แต่พื้นที่เหลือเฟือพื้นที่เหลือเฟือ
ตามคำแนะนำ ทุกแห่ง
ครับ
อยู่แค่ตีเส้นเนี่ยที่จอดรถไม่ยากแต่
ครับครับ
ครับ
ทางลาดนี่ถูกออกแบบมาตั้งแต่แรกเลยนะครับผู้ว่าเนี่ย
แรกเลยแรกเลยครับ
นี่แล้วขึ้นมานะจากที่จอดรถเข็นขึ้นมาง่าย
ทำ
ง่ายครับ
แล้วก็ไม่ใช่ทางชันด้วยนะ
ครับ
ครับ
เข็นเองได้เลยโอ้โหเข้ามานี่ผู้ว่าทางลาดซ้ายขวาเลยนะฮะ
ครับขึ้นลงครับจะ
โอ้โ
ขึ้น
ได้ไม่สวนกันฮะมีทางขึ้นทางลง
ห ห้องน้ำก็มีพร้อมนะ
มี
พร้อม
ห้องน้ำ
ฮะมี
ครับ
แล้วห้องน้ำเขาแยกชายแยกหญิงเลยนะ
แยก
ครับ
กัน
เป็นวีลแชร์นี่เปิดประตู
ครับ
คนละห้อง
บานเลื่อนเลยนะสบาย นี่บอกตรงนี้เป็นจุดรับพลังเลยฮะ
จุดรับพลังบารมีฮะ
นี่
เอาไปข้างบน
นี่ทำไมถึงจุดอย่างนี้ฮะ
จุดนี้เขาจะจุดรับพลังบารมีจากท่านต้องมองตาท่านนะ
ไปเดินไปดู
โอ้นี่ผู้ว่ามองตาท่านจะมองมาที่เราเลยนะ
ฮะ ใช่ครับ
ขอพรจากท่านตรงเลย
ครับ
โอ้นี่
เป็นจุดที่สมเด็จธงชัยนะฮะท่านมาวางศิลาฤกษ์แล้วก็บุคคลสำคัญมาวางทั้งนั้นเลย
โอ้
ก็มาวาง
ลักษณะท่านนี่สง่างามมากเลยนะผู้ว่า
โอ้โหเดี๋ยวผมอยากจะนำให้ท่านไหนๆขอพรแล้วก็เอาเป็นภาษาสวดมนต์หน่อยนะครับ
เพราะว่า ครับ อ๋อเดี๋ยวนะผู้ว่าครับ
ครับโอมศรีคเนสายนะมหาโอมศรีคเนสายนะมหา
สีคเนสายะ นะมหา
โอมศรีคเนสายนะมหา
โอมสีคเนสายะนะมหา
โอสาธุ
อ๋อนี่เป็น คำสวด
เป็นบทสวดย่อ
บทสวดย่อครับ
ถวายท่านนะ
บทสวดย่อ
โอ้นี่เราดูเรามาอยู่นี่รับพลังถึงความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์
ครับ ที่ท่านพูดนะสำริดก็คือเนื้อสำริด
ครับ
สำเร็จใครมานี่ทำอะไรก็สำเร็จ
อ๋อ
สมปรารถนาก็คือจะขอพรอะไรคิดหวังอะไรก็สมปรารถนานี่
ก็ได้หมด
โอ
เลยครับก็เลยใช้คำว่าสำริดสำเร็จสมปรารถนา
้ แหมมาไหว้พระมาขอพรเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหมมันได้เลยคือความสบายใจนะผู้ว่าครับ
ครับ
ผมอยากจะนำเรียนนะครับว่าพระพิฆเนศในฉะเชิงเทรานั้นสายมูนั้นเรามี3ปางที่ใหญ่ที่สุดในโลกทั้ง3ปาง
โอ้โห
อันนี้ก็คือองค์ยืนอีกองค์หนึ่งก็เป็นองค์นอนนะครับอยู่ที่วัดสมานรัตนารามและอีกองค์หนึ่งก็เป็นองค์นั่งนะครับซึ่งอยู่อำเภอบางน้ำเปรี้ยววัดโพงอากาศ
วัดสมาน องค์นั่ง วัดพงอากาศ
และไม่เฉพาะองค์พระพิฆเนศนะครับเรามีวัดโสธรก็องค์หลวงพ่อโสธรวัดพระธาตุวายโยหลวงพ่อปลดหนี้เรามีวัดวีระโชติเพราะนั้นเนี่ยครับผมนำเรียนนะครับมาที่ฉะเชิงเทราแล้วเนี่ยท่านจะได้บุญกุศลแล้วก็มีแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลแล้วก็ขอพรท่านก็จะสำเร็จสำเร็จสมปรารถนาครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็ขอเชิญพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับมากราบนมัสการพระพิฆเนศองค์ยืนปางสำริดสำเร็จสมปรารถนาท่านมาแล้วแต่ท่านจะไม่ผิดหวังครับขอพรทุกอย่างจะสำริดสำเร็จสมปรารถนานะครับแล้วก็ส่วนข้อตามคำแนะนำของคุณกฤษณะว่าเราจะไปปรับปรุงให้สมบูรณ์โดยเฉพาะทางลาดทางชันสำหรับความสะดวกสบายให้ครบทุกถ้วนทุกประการนะครับขอบคุณครับ
นี่แหละครับแหล่งท่องเที่ยวสายมูที่มีอารยสถาปัตย์ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ไปเที่ยวกันได้สะดวกปลอดภัยที่อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืนใหญ่ที่สุดในโลกที่อำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรา
ผู้โดยสารอย่าลืมรัดเข็มขัดด้วยนะคะ กรุณารัดเข็มขัดด้วยนะคะ
อึดอัดอ่ะ
เพื่อความปลอดภัยยังไงผู้โดยสารต้องรัดเข็มขัดนะคะ
มันอึดอัด
ต้องรัดเข็มขัดค่ะ
ก็ได้ เออ นี่เราไม่ได้ทำอะไรแบบนี้มาตั้งนานแล้วเนาะ
กว่า 2 ปีที่เราไม่ได้เดินทางด้วยกัน
เมื่อกี้ล้อเล่นนะ
เราดีใจที่ได้กลับมาใส่ใจทุกคนอีกครั้ง แอร์เอเชียใส่ใจมากกว่าที่เห็น
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย WA Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ สสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ สุขภัณฑ์โตโต้ยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมด้านความสะอาด มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลจัดกิจกรรมทูตอารยสถาปัตย์พบเมล็ดพันธุ์ใหม่ครั้งที่ 4 ที่อาคารเรียนกลุ่มสังคมศาสตร์ 3 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมในรั้วมหาวิทยาลัยโดยมีรองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นประธานเปิดงานเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ในโอกาสครบรอบ 88 ปีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เราก็มีวิสัยทัศน์นะคะ แล้วก็ต้องการที่จะผลักดัน ในเรื่องของการเป็น World Class University for the People หรือมหาวิทยาลัยระดับโลกเพื่อประชาชนนะคะ โดยหลักสากลหนึ่งก็คือการสร้างความเสมอภาค ความเท่าเทียมให้กับประชาคมของธรรมศาสตร์ในทุกกลุ่ม โดยใช้เกณฑ์มาตรฐานสากล นั่นก็คือ Universal Design หรือจะเรียกว่าอารยสถาปัตย์ก็ได้
The sun and rise to the sky.
ธรรมศาสตร์นั้นเนี่ยเราตั้งใจที่จะเป็นมหาวิทยาลัยระดับโลกเพื่อประชาชน การเป็นมหาวิทยาลัยระดับโลกก็คือการที่เราสร้างให้ทุกคนนั้นมีความเท่าเทียม พร้อมที่จะบริการ พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปในอนาคตในการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เช่นมีวีลแชร์ที่เราจะเคลื่อนไหวไปมาช่วยตัวเองได้ ห้องน้ำทางเดิน สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนั้นเนี่ยเฉกเช่นเดียวกับคนที่ปกติ นั้นตรงนี้เขาก็จะสามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปไหน ไปแสวงหาความรู้เพิ่มเติมที่ไหนก็ได้ อันนี้ก็เป็นตัวคีย์ใหญ่หรือเป็นกรอบใหญ่ที่เราเดินผลักดันผู้คนต่างๆ ที่อยู่ในกรอบของธรรมศาสตร์ให้มีความเจริญก้าวหน้าในระดับโลก
มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับมีการประเมินนะครับแล้วก็ศึกษาวิจัยอย่างจริงจังนะครับว่าอาคารแต่ละหลังนะครับเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่านะครับก็สำรวจเรียบร้อยนะครับแล้วก็วางแผนพอมีแผนชัดเจนเนี่ยนะครับก็ทำให้เราได้ท่านอธิการก็อนุมัติงบนะครับปีละไม่ต่ำกว่า10 ล้านเลยนะครับในการที่จะปรับอาคารกว่า100หลังนะครับแล้วก็พื้นที่กว่า 1,800 ไร่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ว่าเราก็เริ่มทำมาอย่างต่อเนื่องมีการปรับปรุงทางเดินที่กว้างขึ้นแล้วก็ทำให้น้องๆนักศึกษาที่ตาบอดเนี่ยครับสามารถที่จะใช้เส้นทางได้นะครับอย่างทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมกันทั้งมหาวิทยาลัยที่สำคัญเลยนะครับเรามีการปรับระบบขนส่งมวลชนสาธารณะภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปีนี้นะครับ25 คันทั่วมหาวิทยาลัยและกำลังจะเพิ่มอีก5 คันเป็น30 คันนะครับ 100% เต็มสำหรับการที่ทำให้วีลแชร์ขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะมาธรรมศาสตร์สัญจรในธรรมศาสตร์ใช้ชีวิตในธรรมศาสตร์แน่นอนครับว่าเราก็จะเป็นการใช้ชีวิตที่อิสระอย่างแท้จริง
ธรรมศาสตร์ก็เป็นมหาวิทยาลัยของประชาชนนะคะเราก็จะเปิดกว้างสำหรับทุกท่านนะคะถ้าอย่างคนพิการเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมก็ได้นะคะจะมาใช้ ห้องสมุดใช้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆได้นะคะห้องน้ำร้านกาแฟต่างๆเนี่ยเข้าถึงได้เหมือนอย่างที่เรามากันวันนี้นะคะอยากให้ทุกท่านเนี่ยอยู่อย่างเท่าเทียมนะคะเราจะเน้นความเท่าเทียมแล้วก็อย่างมีศักดิ์ศรีด้วยนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมมาเที่ยวในธรรมศาสตร์ได้นะคะเพราะว่าเราเป็นมหาลัยของประชาชนค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
และในการจัดกิจกรรมทูตอารยสถาปัตย์พบเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในครั้งนี้ก็ได้มีบรรดานักศึกษามาช่วยกันรณรงค์อารยสถาปัตย์และเชิญชวนเยาวชนจิตอาสาเข้าร่วมประกวดชิงมงกุฎเกียรติยศ Miss Thailand Friendly Design 2023 กันด้วยครับ
ก็จริงๆอารยสถาปัตย์นะคะเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราแล้วก็ใกล้ตัวเรามากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งสำหรับผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุนะคะณตรงนี้เนี่ยบางทีในอนาคตเราอาจจะได้ใช้งานมันด้วยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะให้ความสำคัญแล้วก็พยายามช่วยแบบ leverage สังคมนี้ให้อำนวยความสะดวกแก่ทุกคน
กล้ามองว่าเรื่องอารยสถาปัตย์อะค่ะมีความจำเป็นในชีวิตประจำวันของเราทุกคนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะคะหรือการเดินทางก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะที่มีความฝันนะคะและมีจิตอาสาเข้าร่วมการประกวด Miss Thailand Friendly Design 2023 มาประกวดกันเยอะๆนะคะ
อารยสถาปัตย์นะคะก็ทุกวันนี้ก็คือสำคัญมากนะคะในประเทศเราแล้วก็ในทั่วโลกด้วยค่ะเพราะว่าเมื่อเราแก่ไปนะคะเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเรามีเป็นนู่นเป็นนี่หรือพิการนะคะเราก็จะได้ใช้มันค่ะก็สำคัญต่อคนแก่หรือว่าผู้สูงอายุในบ้านด้วยค่ะแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาเข้าร่วมการประกวด Miss Thailand Friendly Design นะคะ 2022 ค่ะแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายในงานเลยค่ะก็อย่าลืมไปเจอกันนะคะ
สา รับใช้มวลชน
น้องๆเยาวชนที่สนใจสามารถดูรายละเอียดการสมัครได้ทาง Facebook Thailand Friendly Design Expo หมดเขตรับสมัคร 31 สิงหาคมนี้นะครับ
ธรรมศาสตร์เมืองอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลเย้
สร้างสรรค์ เมืองไทย
เตรียมพร้อมพบกันในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 6 รวมสุดยอดสินค้า นวัตกรรม การออกแบบและบริการที่เป็นมิตรสำหรับผู้สูงวัย ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ และผู้ใช้รถเข็น มาพบกันวันที่ 15-18 ธันวาคม ปลายปีนี้ที่ไบเทคบางนาครับ ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย WA Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ สสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ สุขภัณฑ์โตโต้ยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมด้านความสะอาด สุขภัณฑ์และการออกแบบเฟลลี่ดีไซน์ภายใต้เครื่องหมายการค้าโตโต้จากประเทศญี่ปุ่นเป็นอีกหนึ่งมาตรฐานสากลที่คนทั่วโลกให้การยอมรับด้วยประสบการณ์กว่า 100 ปีของการก่อตั้งโตโต้จากประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ปีพ.ศ.
2460 เป็นต้นมาที่โตโต้ได้มีการคิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นอย่างใส่ใจ ประณีตในทุกรายละเอียดตามแบบฉบับของญี่ปุ่นมาอย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบันโตโต้ได้พัฒนาชุดสุขภัณฑ์และอุปกรณ์ห้องน้ำที่ตอบโจทย์การใช้งานของทุกคนในครอบครัว พร้อมด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ช่วยสร้างความผ่อนคลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการออกแบบห้องน้ำที่เหมาะสมกับคนทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่วัยเด็ก ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ ไปจนถึงผู้ป่วยพักฟื้นและผู้พิการ โดยสุขภัณฑ์ห้องน้ำและชุดอุปกรณ์ห้องน้ำของโตโต้ได้ผลิตขึ้นจากการศึกษาค้นคว้าจากรูปแบบการใช้งานจริง ซึ่งทำให้เกิดเทคโนโลยีต่างๆ ที่ช่วยทำให้สุขภัณฑ์ห้องน้ำและชุดอุปกรณ์ห้องน้ำที่ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายทำความสะอาดง่าย และปลอดภัยต่อผู้ใช้งานทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายครับ
TOTO は日本ではですね、100年以上の歴史があります。で、グローバル全体ではですね、40年。はい、ここタイではですね、TOTO 製品販売しだして約10年になります。タイの市場はですね、やっぱりまだまだトイレ、いかにこう清潔なものを使いたいとかですね、そういったところにですね、皆さんがまだ関心持っていただけてないんで、もっともっとね、そういった意味ではすごく大きなポテンシャルがある市場だと思ってます。TOTO 製品はですね、誰もがやっぱりこう使いやすいデザインで、あと清潔にですね、快適にやっぱり使っていただけるような製品っていうのを皆様にお届けしています。やっぱりこうツーリズムビジネスっていうのはこうグループ、ファミリーとかですね、そういった形でこうみんなで楽しむものだと思ってます。で、その中にやはりこう車椅子の方であったりとか、お年寄りの方であったりとかですね、どなたが一緒でもやっぱりこう楽しめる、そのためにやっぱりフレンドリーデザインというキーワードはものすごく重要だと思っています。
นอกเหนือจากการผลิตและคิดค้นนวัตกรรมด้านความสะอาด เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของคนทั้งมวลแล้ว อีกบทบาทหนึ่งของโตโต้คือการช่วยแนะนำหลักการออกแบบเพื่อคนทั้งมวล โดยเฉพาะการออกแบบห้องน้ำการติดตั้งราวจับ และการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ เกี่ยวกับสุขภัณฑ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวก และปลอดภัยให้แก่คนทุกกลุ่มวัย และทุกสภาพร่างกาย เพื่อร่วมขับเคลื่อนประเทศไทย ไปสู่เป้าหมาย เมืองอารยสถาปัตย์และเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
そうですね。昨日ね、やっぱりこうツーリズムビジネスの方とかね、こう、チェンマイの government の方とかね、いろんな方のお話を聞いて、やっぱり改めてこうユニバーサルデザイン、フレンドリーデザイン、っていうものがね、大事だってことがね、私の方も実感しました。昨日のホテルの話とかね、観光地の話あったけど、今日まさにここがね、一番分かりやすい、皆さんに分かりやすいとこかなと思うんですけど、やっぱりこうユニバーサルデザイン、フレンドリーデザインっていうとね、ただスロープを作ればいいとかグラブバーをつければいいってなってるけどね、今日ここでやっぱり皆さんがホイールチェアで来る時にね、皆さんこうスムーズに来れた。やっぱりこうスロープを作るだけじゃなくて、ストレスなくね、やっぱりこうアプローチできるって、それが本当のユニバーサルデザインなのかなっていうのをここ見てさっき感じました。そうですね、やっぱりこういうスロープとかね、グラブバー、やっぱりそれは同じようにね、こうレストルーム、本ナームにとってもね、やっぱり大事。やっぱりこう皆さんこう生活の中でね、やっぱりこうレストルームを使わないで生活するってことは皆さんできないんで、そこをいかにこう使う時のね、こうストレスをなくしていくか、快適に使えるかっていうですね、そういったところのこう、今までのノウハウであったりとかアイデアとか、そういうことをね、積極的に皆さんに発信していくことっていうのがね、我々 TOTO にできる役割かなと思ってます。はい、すごくね、綺麗で雰囲気のいいホテルだと思います。で、ここのね、中庭ガーデンに出てくるとこもね、ちゃんとスロープでね、車椅子の方でもアプローチできるような感じでね、すごくいいと思います。やっぱゲストルームになるとね、どうしてもやっぱり部屋の大きさとかデザインとか、やっぱりそこのスペースのバスルームのスペースの大きさとかね、やっぱりいろんなバランスの中でいかにこうユニバーサルデザイン、フレンドリーデザイン for all ってものを実現していくかっていうのがね、やっぱりこう難しいし、それをみんなで一緒に考えていけばね、もう少しね使いやすくなったりとかっていろんなアイデアはね、出てくると思うんでね、なんかそのあたりをこうみんなでいろんなこうディスカッションしたりとかケーススタディをしながら、一つずつね、いろんな施設が Universal Design for All という形でね、いい施設にリノベーションとかができていけばいいなと思います。
บริษัทโตโต้ประเทศไทยจำกัดผู้นำนวัตกรรมด้านสุขภัณฑ์และความสะอาดเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของคนทั้งมวลครับ เตรียมพร้อมพบกันในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 6 รวมสุดยอดสินค้า นวัตกรรม การออกแบบและบริการที่เป็นมิตรสำหรับผู้สูงวัย ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้พิการ และผู้ใช้รถเข็น มาพบกันวันที่ 15-18 ธันวาคม ปลายปีนี้ที่ไบเทคบางนาครับ ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย Double A Care ห่วงใยเคียงข้างคุณสสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ สุขภัณฑ์โตโต้ยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมด้านความสะอาด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการแนวโน้มธุรกิจการท่องเที่ยวของไทยมีความคึกคักขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากที่รัฐบาลได้ผ่อนคลายมาตรการการเดินทางเข้าประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยไม่ต้องมีการกักตัวอีกต่อไปซึ่งนับเป็นปัจจัยบวกแก่ตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติของเมืองไทยเป็นอย่างมากซึ่งจะช่วยทำให้การเดินทางเข้าประเทศสามารถทำได้โดยสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะตลาดยุโรปที่กำลังจะเดินทางหนีหนาวเข้ามาเที่ยวเมืองไทยในช่วงปลายปีนี้ซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้ตั้งเป้าหมายดึงนักท่องเที่ยวจากยุโรปมาไทยจำนวน 2,500,000 คนสร้างรายได้ 200,000 ล้านบาทและนอกเหนือจากนักท่องเที่ยวทั่วไปแล้วททท.ก็ยังเล็งเห็นโอกาสและความสำคัญของตลาดนักท่องเที่ยวกลุ่มคนพิเศษทั้งผู้สูงอายุผู้พักฟื้นสุขภาพผู้พิการและนักท่องเที่ยวกลุ่มมนุษย์ล้อที่อยากจะมาเที่ยวเมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
ก็อยากจะบอกนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเราเป็นประเทศแรกๆนะครับที่เรากล้าหาญที่จะเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่ปีที่แล้วถ้าจำกันได้ก็คือตั้งแต่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วเราทำมาได้ดีตลอดไม่ว่าในเรื่องการควบคุมโรคก็ดีนะครับประเทศไทยเราไม่ว่าท่านจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะครับพวกเราเนี่ยมีความพร้อมในการจะต้อนรับท่านนะครับเพื่อทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นของทุกๆคนจริงๆเราที่ไม่ทิ้งใครเบื้องหลังอย่างที่คุณหน่อยบอกนะครับเราพร้อมที่จะพัฒนาไปด้วยกันนะครับเพื่อความสุขของทุกคนความสุขในทุกสภาพนะครับร่างกายที่ท่าน พร้อมที่จะเดินทางไปประเทศไทยครับ
ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เมืองไทยเราเนี่ยมีความพร้อมมากๆสำหรับTourism for All ทุกเพศทุกวัยและที่สำคัญตอนนี้เรากำลังมีแคมเปญที่บอกว่าสามารถเที่ยวได้ 365 วันที่เรียกว่า Thailand 365 เมืองไทยเที่ยวได้ 365 วัน มหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกๆวันค่ะ
กฤษณะทัวร์ยกล้อได้เดินทางไปสำรวจอารยสถาปัตย์ในแหล่งท่องเที่ยวตลอดจนการเดินทางในทวีปยุโรปทั้งในประเทศเยอรมนีและประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งคนที่นั่นส่วนใหญ่ไม่ชอบใส่หน้ากากอนามัยป้องกันโควิดกันเลยนะครับส่วนกฤษณะทัวร์ยกล้อในฐานะคนต่างถิ่นก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันโรคระบาดเพื่อความมั่นใจและปลอดภัยไปกับ Double A Care ครับ นี่ผมไปไหนก็ต้องมีนี่ฮะถุงวิเศษนี่ฮะจาก Double A Care เห็นไหมข้างในก็จะบรรจุนี่ฮะหน้ากากอนามัยนะฮะต้องสวมใส่แล้วก็เนี่ยสเปรย์แอลกอฮอล์มั่นใจปลอดภัยแล้วก็เนี่ยมีหลายแบบเลยนี่ด้วยใช้กันหลากหลายนี่ก็เป็นสเปรย์พ่นเสื้อผ้าเพื่อความอุ่นใจสบายใจ แล้วก็นี่ฮะทิชชู่เปียกเนี่ยผสมแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้ออีกชั้นหนึ่งท่านที่สนใจนะครับดูรายละเอียดแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ที่ Double A Delivery จากนั้นกฤษณะทัวร์ยกล้อก็ได้เดินทางไปสำรวจอารยสถาปัตย์แหล่งท่องเที่ยวที่หมู่บ้านยุโรปคลาสสิกในประเทศเยอรมนีครับ
มาดูเนี่ยพืชผักผลไม้สดๆปลอดสารพิษที่เยอรมันนะครับเยอรมนี เดี๋ยวผลไม้นี่ชอบมากเลยมีผมซื้อนี่ไป2 ถาดทั้งหมดก็ประมาณ500 บาท เมืองประวัติศาสตร์ ที่มีสถาปัตย์ศิลปะที่งดงามมากเหลือเกินอีกเมืองหนึ่งของเยอรมนีนะครับเขาอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตย์เอาไว้สืบทอดกันมาส่งต่อภูมิปัญญาเป็นเวลาหลายร้อยปีนะของชาวยุโรป โอ้โหแต่ข้อเสียอย่างของยุโรปนะ รวมถึงที่เยอรมนีนี่ก็คือเนี่ยพื้นเขาจะเป็นแบบโบราณเนี่ย พื้นหินเรียงๆแบบเนี้ย มันเป็นอุปสรรคมันไม่ friendly สำหรับมนุษย์ล้อ หรือคนที่ใช้รถเข็นนะอันนี้ค่อยชั่วเขามีเป็นช่วงๆแต่ไม่ทั่วถึงนะ แต่ก็ดีไปอย่างที่ออกกำลังกาย
นี่แหละครับสวยงามสะอาดตาและสะดวกในสไตล์หมู่บ้านยุโรปคลาสสิกอีกแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมนีและอาทิตย์หน้ามาทัวร์อารยสถาปัตย์ทวีปยุโรปกันต่อนะครับ